ขยับร่างคุณยายไปที่ปลอดภัย
ที่เบื้องต้นคุณยายมีสติดีใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ตัวร้อน
โอเค แต่มีสติเนาะมีสติเนาะอ่า
ไข้สูงแน่ใช่ไหม
ให้
มีมี
มีญาติค่ะ มีญาติ
อืมเดี๋ยวกู้ชีพจะได้มาสะดวกสะดวกด้วยนะ
ไม่ค่อยมีแล้วแล้วหลังๆนี่ขี่รถนะเราจะไม่กล้านั่ง
แก
เพราะอะไรเวลาจอดแล้ว
รถคันนี้เหรอคะ
เรา
รถคันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
อ๋อ แล้วก่อนหน้านี้เราติดต่อล่าสุดเมื่อไหร่ ที่ได้คุยกับสามีอะค่ะ
อ๋อ ถ้าคุยทางโทรศัพท์อะมี
คุยล่าสุดวันไหน
ต้นเดือนแล้ว
อ๋อ แล้วหลังจากต้นเดือนไม่ได้คุยกันเลย เราอยู่กันคนละบ้าน
อืม อยู่คนละบ้าน
อ๋อ
แต่ก็มีมีคุยกันมั่งก็รู้
นั่นแหละค่ะ คุยล่าสุดเมื่อไหร่ วันจันทร์ในอาทิตย์นี้มีคุยไหมคะ
ช่วงที่ไปฉีดอ่ะฉันก็ไปฉีดวันที่สิบสอง
สิบสองไปฉีดวัคซีนด้วยกัน
เออ แล้วก็ไม่ไม่ด้วยกันคนละที่
อ่ะ ค่ะ
เขาก็ลงหลานเขาลงให้
ค่ะ
คนละที่
ค่ะ และหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้คุยกันอีก
หลังจากนั้นเออ ก็หลังจากฉีดวัคซีนก็มีแต่ติดต่อทางทางน้องสาว
ก็ต่างคนต่างอยู่ ก็คอยส่งข่าวกัน
ต่างคนต่างอยู่
นานๆคุยกันส่งข่าวกันที
เออ ก็มี มีส่งข่าวผ่านทางน้องสาว
ค่ะ วิถีชีวิตของคุณลุงเนี่ย แต่ละวันเนี่ย แกใครหุงหาอาหาร
ก็เขาเราเป็นคนหุงหา
เรา เรากังวลใช่ไหมคะว่า เขาอาจจะ
ใช่
อาการ
ๆ คืออย่างน้อยอยากให้เพื่อนเขาออกให้เร็วที่สุดอะ เพราะว่า คือแกก็แบบว่า คือแกเชื่องช้าอยู่แล้วไง แกก็คงไม่รู้เรื่องอะตอนเนี้ย แล้วแกต้องนั่งอยู่ กับศพอะเนาะ
สภาพที่เราเห็นมันรู้สึกหดหู่ที่ว่าน้องสาวคนเล็กอีกคนหนึ่งคือนอนอยู่ในสภาพที่หายใจโดยริน
ใช่
ตอนนี้เราได้ประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล้วใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้คือ คือ ก็มีมูลนิธิมาเนาะ แต่มูลนิธิเขาก็บอกว่า เขาก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่แบบจะช่วยได้อะค่ะ คุณหมอก็ลงพื้นที่มาแล้ว แต่คุณหมอก็บอกว่าจะให้เข้าไปคือก็ไม่ไหวอะ ก็คือต้องการหน่วยงานที่แบบมาช่วยอะค่ะ แล้วประสานโรงพยาบาลตำรวจไปเนี่ย ก็เนี่ย ก็จากที่รอเนี่ยก็เกือบชั่วโมงแล้ว ยังไม่มีการตอบรับ ซึ่งจริงๆก็ใกล้พื้นที่แค่นี้เอง แล้วเขาก็บอกตอนนี้ก็คือติดต่อไม่ได้แล้ว
ครับกังวลไหม?